แปดโมง วันนี้เรียนแปดโมงครึ่งเรียนเช้า โอเค เจอกันนะผม
คือ atmosphere ก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม สิ่งที่เราเป็นอยู่ในรูปของ pound force ก็คือ พี เอส ไอ ก็คือ สิบสี่จุดเจ็ด มันมีหน่วยอื่นก็คือมิลลิเมตรประหลอด มิลลิเมตรประหลอดนั่นหมายความว่าอะไรคะเขาเอาประหลอดใส่เข้าไป แล้วดูว่าประหลอดมันขึ้นสูงออกขึ้นมาจากหลอด capillary เท่าไหร่ สมมติว่าหนูมีหลอด capillary หนูมี ประหลอดอยู่ในอ่าง แสดงว่าความดันอากาศนั้น มันดันไอ้เจ้าประหลอดนั้นอะ ปื๊ด
ถึงบ้าน เดี๋ยวไปกินขนมก่อน เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินด้วย เดี๋ยวมีการบ้านที่ต้องทำอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ขอตัวไปทำงานก่อน ตีสองยี่สิบสามแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เพิ่งทำการบ้านยังไม่เสร็จเลย ไม่ถึงไหนเลยด้วยซ้ำยากมาก โอ้ยพรุ่งนี้มีเรียนแปดโมงครึ่งที่บ้าน ไม่ต้องไปเรียนที่มหาลัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย ฝันดีครับผมทุกคน โอ้เสร็จงานแล้วส่งงานก่อนนะครับ เกือบทำไม่ทันงานเป็น โอเคครับส่งงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม แปดโมงครึ่งแล้ว วันนี้มีเรียนเก้าโมงนะครับผม
X ที่ตำแหน่งที่ หนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราบอกว่าไอ้ฟังก์ชัน x ตรงนี้เนี่ย เราต้องการหาฟังก์ชัน x ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่หนึ่งสมมตินะครับ นักศึกษาจะเห็นทันทีเลยครับว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะอาจารย์สามารถคำนวณค่า y สองโดยใช้ค่า x หนึ่ง x สองและ y หนึ่ง อีกรอบนะครับ นะ เนื่องจากรูปนี้มันน่าจะสร้างความรำคาญแก่กับสายตาพอสมควรเนาะอาจารย์ขออนุญาต ย้ายมันไปหน่อยหนึ่งจะย้ายยังไงให้มันอยู่ดีเนี่ย select object โอเค ฟึบเนี่ยก็ย้ายมานะครับ
เหมือนที่พี่เอกเข้ามาแบบ stream ใน YouTube อีกครั้งครั้งแบบตอนแรกๆ อีกครั้งแบบประมาณเดดบาย
เดดบายมาใหม่
หนึ่งสองสามประมาณนี้
เดดบายโคตรเยอะอะพี่เอกอะ
ใช่
สวัสดีครับผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่ครับ ก็ช่วงนั้นมันช่วงแข่งด้วยแหละ ซ้อมซ้อมมากซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็แข่ง
บ๊ายบายทุกคนวันนี้ดึกวันนี้นอนดึกมากตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มีเรียนสิบโมง เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับขอโทษที่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย เก้าโมงสิบแล้ววันนี้มีเรียนพิเศษตอนสิบโมงเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะว่า มีเรียนยาวๆเดี๋ยวไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้เอ่อสองสามวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะเพราะว่าที่บ้านมาหาแล้วก็พักผ่อนเรื่องเรียนนิดหน่อยนะเพราะว่าเรียนหนักแล้วมันไม่อยากถ่ายอะไรจริงๆขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมนอนดึกมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปทำการบ้านกับเพื่อนจะขอถ้าถ่ายได้จะถ่ายนิดหน่อยนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้ตอนนี้ประมาณ หกโมงเย็นแล้ว มีไปกับเพื่อนมีไปเที่ยวกับเพื่อนนิดหน่อยข้างนอกนะโอเคเดี๋ยวขอไปก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
กำลังออกเดินไปกำลังออกเดิน เออนั่งนั่งนั่งกินก่อนเลยนั่งแบบเออ
อืมวันนี้ฝนตกหนักด้วยนะฮะ เพิ่งกลับมาได้หลังจากไป กิน ขนมพวกร้านอะไรอะ Wall Street ร้านขนมเอ้ยร้านพวกร้านนมนมขนมปังอะไรที่เขาชอบไปกินกันนะฮะอืมไม่รู้จะดูอะไรดีมาดูอันนี้ดีกว่า ปีหนึ่งสามแปดโอเค เดี๋ยวผมหาอะไรดูสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะไปแล้วนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน